ไม่เจ้าชู้รักรักรักจริงไม่เกลียดผู้หญิงเป็นผู้ชายดูแลไม่ห่างว่า
ผมนั้นชอบใจของเรา
อ่า อยากเป็นผู้ชายดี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 ของคุณอยากให้คุณดูดำดูดีนิดนึง
มาจะดีได้สูง ดีจะได้เป็นคนหนึ่งที่คุณมาสนใจ
ต้องบอกตรงว่าเพลงนี้ตอนที่พี่อัดเนี่ยพี่รู้สึกว่าร้องไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ เมื่อกี้พี่ดูเหนื่อยมาก พี่ลุ้นมากจริงแต่ว่า แต่น้องน้องซินดี้ก็เป็นผู้หญิงที่เป็นเด็กผู้หญิงที่มีความกล้าแสดงออกกล้าร้องเพลงบนรถเมล์ให้เพื่อนฟังด้วย
รถเรียนรถเรียน
ซินดี้
จ๋า
เพื่อนหนูยังโอเคอยู่ไหมตอนนี้
อ่าโอเค
ก็โอเคเนาะโอเควันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ร้องเพลงกับน้องซินดี้